การลงทะเบียนสมาชิก OneLife กดลิ้งค์เชิญสมัคร หน้านี้เด้งขึ้นมา พิมพ์ชื่อตามบัตรประชาชนภาษาอังกฤษ พิมพ์นามสกุล กดเลือกประเทศ ตั้ง username เองนะคะ กรอกที่อยู่อีเมล กดเบอร์โทรศัพท์บวกหกหก แล้วก็ต่อด้วยเบอร์โทรนะคะ บวกหกแทนศูนย์ ตั้ง password สองครั้งค่ะ ติ๊กนะคะ เลือก แล้วก็กด sign up ค่ะ จากนั้นนะคะจะขึ้น Success ถ้าสำเร็จค่ะ แล้วก็ไปกด Confirm ในอีเมลนะคะ OneCoin ลดความเหลื่อมล้ำค่ะ เรื่องเศรษฐกิจให้หมุนเวียน